เราต้องการล้างบางเราสามารถล้างบางประเทศนี้ได้ที่ฝังรากลึกคืออะไรมันหมายถึงอะไรมันอาจจะหมายถึงสถาบันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เวลามันพูดเนี่ยมันมีนัยยะของมันที่มันจะพยายามกระทบตลอด แต่มันพูดตรงๆไม่ได้เพราะตอนวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยมันอาจจะไม่รอด แล้วมันก็บอกว่าเรามาช่วยกันล้างบางและวางหมุดหมายทำไมมึงจะไปวางหมุดคณะราษฎรอีกเหรอครับ รอบที่แล้วเนี่ยนะครับที่มึงไปวางหมุดเนี่ยนะครับมึงแทบไปเก็บแทบไม่ทัน นะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาแทบเขวี้ยงทิ้งไงฮะ เพื่อให้ประเทศนี้สวยงามในแบบที่เราฝันไม่ต้องล้างบางครับผมจะบอกคุณไอซ์รักชนกให้นะครับ นะฮะประเทศนี้นะครับจะสวยงามแบบที่เราใฝ่ฝันเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พวกมึงเนี่ยนะครับนะฮะเลิกดูดบุหรี่ไฟฟ้าก่อน เริ่มตั้งแต่พวกมึงเลิกดูดบุหรี่ก่อนนะฮะเลิกดูดบุหรี่ก่อน นะฮะ นะครับหลังจากนั้นนะครับผมนะฮะมึงก็สนับสนุนให้เด็กนักเรียนเนี่ยนะครับมีวินัยนะฮะตั้งใจใฝ่เรียนรู้พัฒนาตัวเองทำตามกฎระเบียบอย่าเที่ยวไปยุใครให้เผาศาลากลางไอเวร นะฮะเออแล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน นะครับผมเคารพซึ่งกันและกันนะฮะไม่ต้องก้าวก่ายกันมึงมีข้อมูลมึงเอาหลักฐานมาอย่าเพิ่งด่าใครสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเออไม่งั้นมึงก็จะซวยแบบนี้ประเทศจะสวยงามได้มึงต้องมีฮิริและโอตัปปะ นะฮะฮิริคือความละอายต่อบาปละอายต่อคนที่มีภูมิต่ำกว่าทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิปัญญาวุฒิคือต้องละอายอย่าไปรังแกเขาอย่าไปละเมิดเขา นะฮะมีโอตัปปะคือต้องมีความเกรงกลัวต่อบาปคือมีความเกรงกลัวต่อคนที่มีภูมิสูงกว่าวัยวุฒิคุณวุฒิและปัญญาวุฒิคืออะไรต้องให้ความเคารพ ประเทศไทยอยู่แบบนี้มานาน นะครับอยู่แบบเสรีแต่มีความเคารพซึ่งกันและกันเรียกคุณปู่คุณพ่อคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณแม่คุณยายคุณย่า นะฮะแต่พอมามึงพอแต่พอยุคมึงมามึงบอกว่าแค่เหลือคุณกับผม มึงเอาประชาธิปไตยมาใส่จนเสรีจนคนแม่งไม่เคารพกัน นะฮะ คุณอภิสิทธิ์ให้เกียรติไปอธิบายให้เด็กๆฟังแต่มึงก็ไปด่าเกี้ยวกงเกี้ยวกาดนู่นนี่นั่นต่างๆมึงไม่ให้ความเคารพใครแล้ว นะครับแม้กระทั่งตัวมึงเอง นะฮะ ปากดีบอกเกิดไม่ทันเกิดไม่ทันยุครัชกาลที่เก้าไม่รู้ว่าท่านทำอะไรบ้างแต่เสือกไปรู้ดีสมัยพระเจ้าตาก เสือกไปรู้ดีสมัยปรีดีพนมยงค์ นะฮะทั้งที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีหาอะไรเลยอยากมีอำนาจ นะครับอยากปกครองประเทศแต่หาดันโง่ ต้องพูดว่าโง่ แต่เสือกอวดตัวเองว่าฉลาด นะฮะทำอะไรไปก็ไม่ค่อยคิด นะครับเพราะทำตามอารมณ์ทำด้วยความเฟียสทำด้วยความสะใจเพราะต้องการปั่น นะฮะต้องการปั่นนะฮะปั่นไปปั่นมาไอ้ห่าซวยเอง ปากดีว่ามีเราไม่มีเทานะฮะเออแล้วก็ไปด่าคนอื่นนะครับอย่างเช่นไอ้วิโรจน์นะฮะไปด่าคนอื่นว่าอะไรไปด่าคนอื่นว่านะครับถ้าไม่เทาก็ไม่ต้องกลัวดิ้นกันจังเลยนะครับเห็นดิ้นกันจังเลยเนี่ยใครดิ้นกันเหรอครับ ไม่มีใครดิ้นกับมึงหรอกครับที่เขาดิ้นเพราะอะไรที่เขาดิ้นเพราะว่ามึงกล้าพูดแบบนี้มาได้ยังไงทั้งๆที่พรรคมึงก็มี ทั้ง fake news ทั้งงับข่าวมึงเคยรู้ไหมว่าข่าว fake news ที่มึงได้มาหรือหลักฐานที่มึงได้มาเนี่ยแล้วมันไปไม่สุดสักทีเนี่ยแล้วมึงก็โดนฟ้องเนี่ยมึงรู้ไหมว่ามึงได้มาจากใคร ถ้าผมเป็นคนคุมข้อมูลเป็นคนคุมพรรคส้มเป็นคนคุมทุกพรรค นะฮะผมก็จะจัดการมันด้วยวิธีการคืออะไรคือให้มันตีกันเองกับคู่กรณีวิธีการของผมก็คืออะไรผมก็แค่เข้าไปมีบทบาทในพรรคส้มอาจจะเป็นนายทุนที่ ส่งเงินให้อะไรให้ต่างๆเพื่อแลกกับข้อมูลในการดำเนินกิจกรรมของมัน นะฮะแล้วก็เอาข้อมูลให้มันไปตีคนนู้นคนนี้จากนั้นก็เอ้ยลืมไปว่ามันเป็นข้อมูลเท็จว่ะแล้วให้เขาฟ้องกลับซวย มึงไม่ได้ฉลาดหรอกมึงอยู่ใต้ฟ้าเนี่ยมึงไม่ได้ฉลาดหรอกกูจะบอกให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงได้รับมานะครับ บางอย่างก็เป็นสิ่งที่มันถูกเพราะเขาต้องการให้มึงจัดการคนนี้อยู่แล้ว บางอย่างเขาก็ต้องขุดหลุมล่อให้มึงไปซวยเอง มึงเคยสังเกตไหมล่ะที่มึงโดนฟ้องกลับฟ้องกลับแล้วมึงไม่มีหลักฐานสู้เขาเพราะอะไร นั่นแหละครับ นะมึงคิดว่าแหล่งข้อมูลมึงดีมึงคิดว่าแหล่งข้อมูลมึงเจ๋งนะฮะอย่างกาลามังคมที่พูดว่าแหล่งข้อมูลมึงนู่นมึงนี่ต่างๆเพราะอะไร นั่นแหละฮะเขาเรียกว่ากลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคน มันมีมือที่มองไม่เห็น control พวกมึงอยู่แต่ก็ดีครับให้มึงคำรามไปคำรามไปคำรามไปเพราะสุดท้ายเดี๋ยวพวกมึงก็ซวยเอง นั่นแหละฮะให้มันตีกันเองศัตรูกับศัตรูทุนเทามันมีไหมมันมี นะครับนะฮะเขาก็ใช้งานอย่างพวกมึงเพราะอะไรเพราะพวกมึงไม่มีผลงานอยากได้แสงอยากได้อะไรต่างๆสุดท้ายแล้วคืออะไร นะครับมึงตีกันไปปุ๊บจนมึงโดนฟ้องพอโดนฟ้องเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาทำให้มึงเสร็จเอง สุดท้ายมึงก็ซวยพังงาบพังงาบนะครับ ไม่อยากพูดให้ลึกมาก นะครับแต่ว่าพูดแค่นี้พี่ๆก็น่าจะเข้าใจ นะฮะว่าหน่วยข่าวกรองมันเป็นยังไง นะครับง่ายๆอะพี่นะฮะรู้เขารู้เราพูดร้อยรอบนะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งก็คือเอาคนของเราเข้าไปอยู่กับเขา ป้อนข้อมูลให้มันนะฮะการไปอยู่กับมันก็แค่ทำอะไรนะฮะก็แค่ทำตามมาตรฐานของพรรคมันนะซึ่งมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ต้องยื่นมีประโยชน์อะไรให้มันเช่นมีข้อมูลตรงนู้นมีข้อมูลตรงนี้เพื่อให้มันได้ว้าวเพื่อให้มันได้เอามาแฉเอามาพูดต่างๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้อมูลจริงข้อมูลเท็จนะแต่วิธีทำให้มันเชื่อใจคือปล่อยข้อมูลจริงไปก่อนสามรอบ แล้วที่เหลือก็เท็จสลับกับจริง ทีนี้พรรคส้มก็จะงงๆด้อมส้มที่ฟังก็จะงงไอ้เดี๋ยวมึงก็โดนเดี๋ยวมึงก็ไม่สุดเดี๋ยวมึงก็อะไรของมึงวะเดี๋ยวมึงก็แฉเดี๋ยวมึงก็หยุดเดี๋ยวมึงก็แฉเดี๋ยวมึงก็หยุดคือกูงงกับมึงมึงจะเอาอะไรกันแน่กูงง นะจะแฉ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 เอาโดนฟ้องกลับแล้วมึงไม่มีหลักฐานสู้เขาหรอครับไม่มีแล้วมึงก็มาบอกว่าโดนรังแกมึงก็มาบอกว่าไม่มีตังค์หรอกยี่สิบล้านห้าสิบล้านต่างๆไม่มีตังค์หรอกไม่มีตังค์อะไรมึงก็ขอแบงค์ดินะมึงก็ขอไอ้แบงค์นะครับมึงก็ขอไอ้เทงก็ขอไอ้ทอนไอ้ทอนมีแน่นอน ก็ไอ้ทอนไปขอป้าสมพรเอา ป้าเขารวยนะครับผมนะฮะเพราะอะไรเขาลุกที่ดงที่ดินน่ะไม่เห็นมึงไปไปนู่นเลยสปกงสปกไม่เห็นมึงไปสืบเลยอะนะอันนี้คือกลยุทธ์นะครับฟังขำๆนะครับเพราะที่กบพูดมาเนี่ยกบไม่ได้พูดเรื่องจริงเลย ที่กบพูดมานะครับนะฮะคือนะครับคือมโนล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเชื่อนะครับพี่ไม่ต้องเชื่ออะไรทั้งนั้นนะครับผมนะฮะเนี่ยนะครับมึงแฉมึงประกาศออกมาเนี่ยนะครับเจ็ดรายชื่อนักการเมืองเอี่ยวฟอกเงิน นะฮะมึงพูดมาเป็นเดือนแล้วมึงพูดมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับว่ามึงมีเจ็ดรายชื่อนะฮะส่วนอีอีอีนางน้ำแข็งก็บอกว่าแค่ต้องการปั่น แล้วพรรคส้มก็ไม่ได้แสดงหลักธงหลักฐานอะไรนะครับผมนะฮะเออนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้คนที่มาแรงคือโจ๊กกับอัดนะฮะ นะครับตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามึงโดนคนที่เออนะฮะกลายเป็นโดนพี่อัดแย่งไปโดนพี่โจ๊กแย่งไปนะฮะแล้วมึงทำหาอะไรอ่ะสรุปแล้วมึงทำหาอะไรแล้วมึงก็บอกว่าให้หนูเปิดมาเองให้หนูทำไมอ่ะก็ให้เสี่ยหนูมีรายชื่ออยู่แล้วรัฐบาลมีรายชื่อข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วทำไมยังไม่ดำเนินการมีผลประโยชน์อะไรหรือหรือเปล่าไอ้ด้อมส้มก็บอกว่าเออใช่จริงด้วยโลพูดถูกทำไมต้องมารอฝ่ายค้านเปิดรายชื่ออ่ะเอ้าแล้วมึงไม่ดีเหรอรัฐบาลไม่ทำงานแล้วมึงทำเองไม่ดีเหรอ รัฐบาลไม่ดำเนินการไม่ทำมึงก็ทำสิมึงจะรออะไรนี่คือผลงานมึงเลย นะครับกูถึงบอกไงว่าทำไมมึงถึงไม่ฉลาด นะครับมันมีสองอย่างมึงไม่ฉลาดกับมึงไม่ได้มีของจริงๆ แต่น่าจะเป็นอย่างหลังคือมึงทั้งน่าจะเป็นทั้งสองอย่างคือมึงไม่ฉลาดด้วยแล้วก็ไม่มีของจริงๆด้วย คือไม่มีหลักฐานจริงๆอ่ะเออนะครับผมนะแล้วก็ใช้มุกว่าโอ๊ยเขาไม่อยากเปิดนะมันไม่ใช่หน้าที่เขาที่ต้องไปเปิดนู่นนี่นี่แล้วมึงจะพูดมันทำหาอะไร มึงเหมือนมึงเหมือนพี่เทพเลยพี่เทพพี่เทพบ้านบ้านบ้านพระจันทร์น่ะเออพี่เทพบ้านพระจันทร์น่ะเหมือนกันเลยคืออะไรอ่ะคือพอบี้บี้บี้ไปก็บอกว่าอะไรด้อมติ่งก็บอกว่าโอ้ไอ้กบมโนมึงไม่รู้เหรอนะฮะว่าคดีแตงโมเนี่ยเขาให้ ดี เอส ไอ ทำไปหมดแล้วก็ทำไปหมดแล้วแล้วมึงจะมาคำรามทำไมว่ามีหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดอ่ะ คือคือพี่เทพไม่ทำก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่มีใครบังคับแต่พี่เทพเกินมาโหมลงมาจนคนแบบเขามั่นใจเขาเชื่อใจเขาแบบรอเขาอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขาก็รอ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 เพราะคุณมึงโหมโรงมามึงพรีวิวมานะฮะมึงโฆษณามาซะใหญ่โตนู่นนี่นั่นน่ะแต่ถ้ามึงไม่ทำตั้งแต่แรกก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะว่า ก็เข้าใจก็ไม่ใช่หน้าที่มึงอยู่แล้ว นะฮะพอพูดไปพูดมาบีหน่อยมึงไม่รู้เหรอไอ้กบมโนว่ามันเป็นหน้าที่ ดี เอส ไอ อ้าวไอ้เวรแล้วมึงจะโหมโรงมาทำห่าอะไร นะฮะเออนะครับผมนะฮะบอกว่ามีส้มไม่มีเทานู่นนี่นั่นต่างๆอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายตรวจสอบได้โป่งทรงโปร่งใสนี่โป่งทรงโปร่งใสหาอะไรเนี่ยล่าสุดคืออะไรล่าสุดไปโดนบัญชีม้า มันไปโดนบัญชีม้าพี่ นะฮะเรื่องของอะไรเรื่องของไอ้ปรเมศนะครับตั้งเด็กม สี่เป็นผู้ช่วยสสเพื่อเอาเพื่อเอาบัญชีของของไอ้ปรเมศเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เด็กม สี่เนี่ยมารับตังค์มารับเงินเดือน นะฮะมึงตั้งเด็กม สี่เป็นผู้ช่วยสสนะครับนะฮะพอเขาชี้แจงไปโดนตรวจสอบปุ๊บมึงบอกว่าขอเวลาตรวจสอบเองสามวัน ซึ่ง digital footprint ของวิโรจน์พูดว่าไงพูดว่าว้ายตรวจสอบกันเองว้ายว้ายก็นั่นแหละมึงซวยเลยเพราะมึงตรวจสอบกันเอง เนี่ยเป็นไงอะตรวจสอบกันเองเนี่ยนะฮะมึงก็ตรวจสอบกันเองตั้งแต่นั่นแล้วตั้งแต่ปูอัดแล้ว นะครับตั้งแต่คนที่มันอะไรอะตั้งแต่คนที่สสมึงอะที่ลาออกไปย้ายพงย้ายพรรคไปก็ที่เป็นละลาบละล้วงอนาจงอนาจารหาแล้ว ตรวจสอบกันเองมึงไม่ต้องไปด่าคนอื่น นะฮะมึงด่าแล้วมันเข้าตัวตลอดนะครับมึงอย่าลืมพรรคมึงก็ต้องระวัง นะแฉกันจนมันจนลืมพรรคตัวเองว่ากำลังจะโดนแฉอยู่เหมือนกัน นะฮะทำงงทำงานหาอะไรก็ไม่รู้นะครับวิธีทำการคืออะไรลงโซเชียลให้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตเล่นคำรามว่าจะตรวจสอบคนนู้นคนนี้คนนั้นนะฮะล่าสุดก็คืออะไรพอเล่นไม่สุดก็กลับไปที่อะไรกลับไปที่ว่าปัญหามันคือกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ปัญหามันคือต้องแก้กฎหมายทุกอย่างคือต้องแก้กฎหมายทำนู่นทำนี่ไม่นั่นไม่ได้ก็ต้องแก้กฎหมายต้องแก้กฎหมายมึงไม่โทษตัวเองเลยว่าฝีมือมึงห่วยอ่ะ ผลงานก็ไม่มีนะฮะมีส้มไม่มีเทานะครับแต่ตัวเองอะเทาสุดเลย มึงอะโดนพี่หนูเขาหลอกแล้วนะครับกูจะบอกให้ นะฮะพี่หนูเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียเลยเขาเป็นนายกเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะมึงซักฟอกมาก็นั่นแหละคำถามคือเขายื่นเขาพูดอย่างนี้เพราะอะไร นะฮะ ถ้ามึงซักฟอกเขาก็จะยุบสภาใช่ไหม นะฮะความหมายคืออะไร นะความหมายคือ มึงต้องเลือกระหว่างมึงจะซักฟอก นะฮะหรือมึงจะเลือกแก้กฎหมายก็เหมือนกับที่สวให้เลือกว่ามึงจะยอมทิ้งหนึ่งหนึ่งสองไหมแล้วเดี๋ยวกูโหวตให้เป็นนายกนั่นแหละมึงจะได้เลือกอีกรอบนึง เพราะถ้ายุบสภาก็แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้อาจารย์บวรศักดิ์ก็พูดไปแล้ว นะแล้วผมก็พูดมาก่อนด้วยนะครับนะฮะพอผมพูดปุ๊บข่าวแม่งออกเลยเวน นะครับหลังจากนั้นมาก็แบบกลายเป็นว่ามีข่าวยุบสภงยุบสภาเต็มหมดเพิ่งพูดเมื่อวันพุธวันจันทร์นะฮะเออหลังจากนั้นข่าวแม่งออกยุบสภายุบสภาแบบกูงงมากเลย คราวหลังกูไม่กล้าพูดอะไรแล้ว พอกูพูดปุ๊บส้มมันก็ฉลาด ไม่ ไม่ฉลาดโง่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับถ้าคนติดตามผมมาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็พูด นะฮะผมพูดมาตลอดไอ้เรื่องยุบสภาเรื่องกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยผมบอกแล้วหนูมันหนูไม่ได้มีอะไรเลยนะหนูถือไพ่ยุบสภา นะครับมึงบีบกูมากกูก็ยุบมึงก็ไม่ได้แก้เพราะอะไรเพราะหนูรู้ว่ากล่องดวงใจของด้อมส้มคือการรับงานมาแก้กฎหมาย นะครับขั้นตอนแรกของการเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์คือการแก้กฎหมายหมวดหนึ่งหมวดสองและหนึ่งหนึ่งสอง นี่คือสิ่งที่ส้ม ตั้งเป้ามาเป้าหมายของหลักของส้มเพราะฉะนั้นหนูรู้เรื่องนี้ดี นะฮะหนูรับปากก็จะแก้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 ก็ถึงบอกไงว่ามันแก้ไม่ได้พี่เชื่อผมหรือยัง มึงดีใจผมพูดมาตั้งแต่การแก้รัฐธรรมนูญรอบที่แล้วตั้งแต่สมัยไอ้ศิลป์น่ะ สลิมต้องเครียดก่อนหัวเราะทีหลังเป็นอย่างนี้เสมอผมบอกใจเย็นๆนะฮะ ลุงตู่ทำกฎหมายรัฐธรรมนูญมาเพื่อให้มึงล้มล้างกันง่ายๆเหรอลุงตู่โง่ขนาดนั้นเหรอ คนที่วางยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีรู้ไหมว่าพรรคต่อมาจะต้องมาล้มยุทธศาสตร์ชาติต้องมาล้มรัฐธรรมนูญปีหกสิบลุงตู่รู้ไหมรู้ นะฮะ คนวางยุทธศาสตร์ชาติถึงยี่สิบปีเขาต้องประเมินเหตุการณ์ต่างๆว่าหลังจากที่กูออกไปแล้วเนี่ยไอ้พวกเฮีย